กันในเรื่องของการอะไรคะ
โอเค
การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์
ได้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด มันก็จะมีเรื่อง ห้า อาร์ นะคะ ห้า อาร์ ที่เราเขียนไปในวัน สัปดาห์ที่แล้ว หรือวันจันทร์ที่แล้วนะคะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนดูเรื่องของ ห้า อาร์ มีอะไรบ้าง เช่น R ที่หนึ่ง R อะไรคะ R reduce reduce คืออะไร reduce ก็คือการลดปริมาณการใช้ไม่สร้างขยะเพิ่มนะคะ
อารุณฟาร์มอ่ะ
เป็นไงวันนี้ขยะโรงเรียนเราเยอะไหม เยอะตลอดเลยนะคะ เราลดปริมาณการใช้ไม่สร้างขยะเพิ่ม โดยใช้สินค้าที่มีอายุการใช้งานเป็นไงคะ ยาวนานนะคะ ใช้สินค้าที่ประหยัดพลังงาน หรือใช้ถุงพลาสติก เช่นเรา เราไปตลาดกับแม่ เราก็บอกแม่ว่าแม่อย่า เอ่ออย่าใช้ถุงพลาสติกเยอะ ให้เอาถุงผ้าไปใช้นะคะ
เอ
เพื่อที่จะลด การใช้ขยะนะคะ นี่คือ R ที่หนึ่งนะคะ ส่วน R ที่สองคือ R อะไรคะ
อาโอแบต
การอะไร การใช้อะไรคะ อ่า การใช้ซ้ำเรียกว่า R อะไร reuse R E U S E reuse นะคะ reuse ก็หมายถึงการนำทรัพยากรที่ใช้แล้วกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกนะคะ เรียกว่า reuse นะคะ ต่อไป R ที่สาม อะไรอีกคะ อ่า อ่า การแปรสภาพหรือ นำกลับมาใช้ใหม่หรือเรียกว่ารีไซ
เอิ้น
เคิลยกตัวอย่างรีไซเคิลสิ เช่นเราใช้อะไรคะ
หมักฝรั่งเอาไปทำเป็นถุงยาง
ใช้ขวดพลาสติกแล้ว นำไป ทิ้งขยะเพื่อ
เอาคนตีปลามาตรงนี้ก่อน
อ ให้ผู้ที่มีหน้าที่เก็บขยะนำไปเข้าโรงงานหรือหลอมเรียกว่ารีไซเคิลนะคะรีไซเคิลนะคะ
หลอมเหลว
หมายถึงการนำนำทรัพยากรที่สามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้อีกนะคะ เรียกว่า
ใช่
รีไซเคิลมาผ่านกระบวนการแปรสภาพนะคะ แปรสภาพเรียกว่ารีไซเคิลนะคะ ต่อไป R ที่สี่ การปฏิเสธการใช้หรือว่ารีอะไรคะ
การนิมิตเป็นเกย์
reject reject คืออะไรคะอ่าหมายความว่าการไม่ใช้สินค้าที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ
เจ๊ก
หรือสร้างมลพิษมลพิษนะคะ ปฏิเสธการใช้ทรัพยากรแบบครั้งเดียวทิ้งนะคะ
คุณอะไร
ส่วน R สุดท้ายเรียกว่า repair ก็คือการอะไรคะ การที่ เรานำไปใช้แล้วมันอย่างเช่นเสื้อผ้ามันพังใช่ไหมคะเสื้อกระดุมมันขาด
โอเค
เหมือนที่ครูบอกเธอเมื่อวันวันจันทร์ใช่ไหมคะ เออ repair กระดุมหลุด เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อ ไปซื้อใหม่เลย เราสามารถไปซื้อ เข็มกระด้ายราคาประมาณห้าบาท เราก็สามารถเอามาเย็บกระดุมเพื่อใช้ต่อไปได้ นี่คือเรื่องของ ห้า อาร์ นะคะ ห้า อาร์ นะคะ ทีนี้งานครูจะให้นักเรียนเขียน เขียนเหมือนกับที่เราเขียนเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะคะ ลองเขียนในใบงานนี้นะคะ ห้า อาร์ เพราะอะไรเพราะครูจะต้องเก็บงานตรงนี้นะคะ แล้วเพื่อสอบในสัปดาห์หน้านะคะ อ่ะโอเค sample ไปหนึ่งรอบนิมิตแค่นี้ก่อน